แต่มันมีกล่องอันนี้มาให้คืออะไรก็ไม่รู้ น่าจะเป็นของเล่น ไดโนเสาร์ไอ้คอยาว เคยดูป่ะ Land Before Time อ่ะ โคตรเศร้าเลยอะที่เคยเล่าให้ฟังอ่ะเนื้อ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  เนื้อเนื้อเนื้อ เนื้อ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 
I think it's dawned on me that you ain't coming back. I've lost my chance to see us find our way back. And in the end, amidst these trying times, I'll always try.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวขนมอีกแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เลไม่ใช่สาหร่ายนะครับ อันนี้ไม่ใช่คลิปสปอนเซอร์นะครับ กูเสียตังค์เองนะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับอ่ะมาแต่วันนี้ผมไปผมชอบเรียกแม่งไดโซะไอชื่ออะไรวะดองกินะครับ จริงๆ ทุกครั้งที่ผมไปญี่ปุ่นผมจะต้องไปนะดองกิหลายคนอาจจะไม่รู้จริง ๆ มันมาจากดอนคีโฮเต้นะก็ชื่อร้านมันชื่อดอนคีโฮเต้ไงแต่ว่าเขาเรียกง่ายๆเป็นดอนดองกิไงผมจะ happy มากตอนไปญี่ปุ่นไปดองกิตลอด พอมีที่เมืองไทยนะ happy กว่าอีก เพราะว่าสบาย เพราะว่ามันอยู่ตรงเอกมัยทองหล่อใช่ไหมแต่พอมาอยู่ตรงซีคอนนี่ยิ่งสบายเข้าไปใหญ่นะครับ ผมก็เลยอ่ะไปบ่อยมาก เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมจะมาลองรีวิว ขนมของดองกินะ แต่ว่ามันจะมีหลายอย่างที่แบบคนชอบอยู่แล้วอ่ะคนเขาซื้อประจำอยู่แล้วอ่ะผมก็จะไม่เอามานะ อันนี้คือเอาแปลกๆมาแล้วมารีวิวนะครับ ก็ที่อาจคนอื่นอาจจะไม่หยิบอะไรเงี้ย อันไหนที่คนซื้อประจำอยู่แล้วก็เดี๋ยวให้ส้มขึ้นกราฟิกให้ดูแล้วกันนะครับอ่ะแต่วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง แอบไปตรงนี้กัน เอ้ยใส่ถุงดีกว่า ยัดใหม่นะครับ แล้วก็จับฉลากเอาดีกว่า อ่ะ อันแรก นี่ น่าจะหมากฝรั่ง เฮ้ยโอเคนะ มีสามชิ้น ถูกนะ ยี่สิบเก้าบาท อืม อันนี้ work มันเป็นรสโซดาที่ญี่ปุ่นเขาชอบเรียกรามูเนะอืม ผมชอบอันนี้เพราะอะไรป่ะ เพราะว่ามันเป็นหมากฝรั่งที่มันมันจะไม่เหนียวอ่ะ หมากฝรั่งร่วนๆอ่ะ นี่กินเข้าไปมันเหมือนมันจะจะกลืนได้อ่ะ อร่อย อืมรามูเนะอ่ะบ้านเราจะเรียกว่ารสโซดา แต่จริงๆมันคือรามูเนะ รามูเนะมันคือน้ำมะนาว ที่มันเรียกรามูเนะอ่ะเพราะว่าภาษาญี่ปุ่นมันแปลกๆ มันเหมือนมันเรียกแมคโดนัลล์ว่าแมคโดนัลล์อย่างเงี้ย handbag เป็นฮันดูบากุอย่างเงี้ย รามูเนะคือเลมอนเอดรามูเนะเงี้ยนึกออกป่ะเออนั่นแหละนะครับ อร่อยมาก มันเป็นรสโซดา ผมเรียกง่ายๆนะรสโซดาอร่อยจริงๆ อ่ะ อันนี้ถือว่าผ่านเลยนะห้าเต็มสิบแต้ม ผมให้ด้วยราคาด้วยรสชาติ แล้วมีแค่สามชิ้นมันมันดี บางทีอาหารที่มีเยอะไปมันแบบกินไม่อร่อย มีน้อยๆอ่ะกินโคตรอร่อยเลย เพราะว่ามันเหมือนเราต้องประหยัดของไงฮะ ผมให้เต็มสิบเลยนะ ด้วยรสชาติ ความที่มันเป็นแบบรสลามูเนะ แล้วก็ราคาผมให้อันเนี้ยแปดเต็มสิบเลย อร่อย อืม อันนี้คืออันแรกเลยที่เราเจอนะครับก็ตอนผมเดินเข้ามาก็จะแวะเข้ามาเลยอันนี้คือเยลลี่อะไรก็ไม่รู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาบอกนะครับก็จะมีรสแอปเปิ้ลองุ่นเขียวพีชองุ่นม่วงนะครับเราลองแอปเปิ้ล อุ้ยเดี๋ยวผมให้ดู สวยนะหนึบไม่นิ่ม เฮ้ยไอพวกของนอกมันดียังไงรู้ป่ะหนมนอกอ่ะอย่างแรกเลยนะมันไม่ติดกันของแถวเนี้ยชอบติดกันใช่ไหมของแถวนี้เดี๋ยวคนหาว่าเราไปว่าฮะของแถวนี้ชอบติดกันบางทีติดกันมาอย่างเงี้ยต้องยืดออกมานะครับแต่ว่าที่ผมอยากให้ดูคือพอบีบเนี่ยมันหนึบมากเห็นไหมแต่พอกัดนะ ไม่หนึบมันแบบเบามากอ่ะถือว่าดีไม่เหนียวไม่ติดฟันอร่อยเลยอย่างแรกนะพอเอาใส่เข้าปากอ่ะรสชาติมาเลยมาจากกลิ่นก่อนขึ้นจมูกเลยหอมกลิ่นแอปเปิ้ลเดี๋ยวลองรสองุ่นเขียวเอ้ยรสพีชดีกว่า ตอนเด็กๆอ่ะ มันจะมีรุ่นพี่คนหนึ่งในหมู่บ้านผม ผมไม่บอกชื่อแล้วกันมันน่าหมั่นไส้มากเว้ยมันชอบซื้อจอลลี่แบร์ถุงเล็กคือไม่มีใครซื้อถุงเล็กเพราะจอลลี่แบร์ถุงเล็กมันแตกต่างกับจอลลี่แบร์ถุงใหญ่นิดเดียวเองมันตัดอย่างนี้มาเลยนะ แล้วก็ใส่อย่างนี้แล้วก็เอานิ้วขึ้นไปหยิบแล้วก็มากินอย่างเงี้ยไม่แบ่งใครด้วยแต่คือที่มันน่าหมั่นไส้ตรงไหนรู้ป่ะคือตรงที่มันไม่มีใครอ่ะมานั่งตัดไอ้เนี่ยคือเขาก็แกะกันอย่างนี้แค่เด็กอ่ะเด็กที่ไหนจะมานั่งเตรียมเอากรรไกรมาตัดแล้วก็ใส่ไปตรงนี้วะเด็กก็คืออย่างเงี้ย ใช่ป่ะเด็กอ่ะมันไม่มีหรอกมึงมานั่งแบบประหยัดทีละอันน่ะมันจะมีแบบคลิปตลกอ่ะมีมของฝรั่งอ่ะมันจะเรียกว่าคนปกติกินแบบนี้ไซโคแพสกินแบบนี้ถ้าแปลเป็นภาษาไทยแต่มุกมันอาจจะมาไม่เต็มที่นะคือคนปกติกินแบบนี้ คนโรคจิตกินแบบนี้แหละ เอากรรไกรมาตัดแล้วกินนึกออกใช่ไหมแต่ผมว่าไอ้ไอ้เนี่ยไอ้รุ่นพี่ผมเนี่ยแม่งแปลกๆอ่ะแต่อันนั้นอร่อยเป็นเยลลี่ที่ดีแต่รสพีชเฉยๆ รสแอปเปิลอร่อยมากเพราะมันหอมรสพีชไม่มีกลิ่นเลย กลิ่นมันเหมือนอะไรรู้ป่ะ ยางลบตอนเด็กๆมีหน้ากูถึงชอบกินยางลบตอนเด็กแม่ให้ตังค์มายี่สิบบาทไปโรงเรียนยี่สิบบาทโรงเรียนไทยสมัยยุคผมเนี่ยอาจจะโอเคยี่สิบบาทโรงเรียนอินเตอร์เนี่ย มึงจนสัตว์อะ ไก่น่องแปดบาทจำได้เลยโค้กสิบบาทเฮ้ยไม่ให้โค้กห้าบาทโค้กห้าบาทตอนนั้นโค้กแก้วห้าบาทก็จะเหลือสิบเอ้ยเหลือสิบบาท สิบบาทเสร็จปั๊บผมก็อาจจะอยากกินยาคูอาจจะกินนู่นกินนี่ใช่ไหมแต่ผมจะเก็บตังค์ไว้ห้าบาท เพื่อไปซื้อยางลบสองอัน เอามากัดเล่น เอามาดมก่อนแล้วกัดเล่นนะครับอาจจะเป็นโรคจิตของผมตอนเด็กแม่งอร่อยจริงๆไม่มันหอมมันไม่อร่อยมันมันหอมจริงๆแต่ผมมีผมเคยเล่าไปแล้วนะแต่ผมมีวิธีที่จะหาเงินเพิ่มได้ก็คือสมัยก่อนเนี่ยเราจะซื้อโค้กอ่ะมันหกบาทซื้อเป๊ปซี่ซื้อแฟนต้าซื้อไวตามิลมันหกบาทถ้าเราเอาขวดไปคืนก็ให้หนึ่งบาทคืนผมก็รู้แล้วไอ้สมมติผมเหลือสองบาทเอาไงดีวะ มีไปหาขวดที่คนเขาขี้เกียจทิ้งอ่ะ เอามาเก็บแล้วคืน แล้วผมก็รู้สึกเฮ้ยแม่งหาตังค์ได้ดีไว้ยได้เป็นสิบบาทเลย แล้วเพื่อนผมมันเพิ่งสั่งไวตามิลมา แล้วมันไปเข้าห้องน้ำไวตามิลยังเต็มอยู่เลย ผมเอาไวตามิลเท ผมเอาไวตามิลไปเท แล้วก็เอาขวดไปคืน แล้วมันกลับมาเป็นคนไต้หวันมันกลับมาบอกว่าเอ้าไวตามิลกูอะบอกกูเอากูเอาไปคืนแล้ว มันบอกเฮ้ยกูเพิ่งสั่งมานะ กูบอกอะไรว่าช่วยไม่ได้มึงกินช้าเอง ก็ดีเลยแต่นั่นแหละ บางทีกลิ่นมันก็ทำให้เรานึกถึงวันวานได้นะเออหามาแต่อันนี้ผมว่าผมว่าผ่านนะ ผ่านตรงที่คุณภาพของเยลลี่มันดี แล้วก็มันหอมนะครับ หอมมากเลยพีชอาจจะไม่หอม เดี๋ยวผมลองอีกอันหนึงแล้วกัน เผื่อไว้องุ่นองุ่นม่วงเอ้ยองุ่น เขียวแล้วกัน องุ่นเขียวส่วนมากจะหอมกว่าองุ่นม่วง โอ้โห อันนี้คือกลิ่นองุ่นเลย อันนี้เหมือน เหมือนเยลลี่องุ่นบ้านเราเลยเป๊ะ รสชาติ เป๊ะเลยนะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะว่ามันมาเป็นแพ็คสี่ใช่ไหม ผมว่าแอปเปิลอร่อยสุดคุณภาพเยลลี่ดี ราคาก็ไม่ได้เวอร์มาก ผมให้ห้าเต็มสิบ เพราะว่าผมว่ารสอื่นเฉยๆ กินแบบของบ้านเราได้อะอร่อยเหมือนกันเลย รสชาติของบ้านเรานี่เป๊ะเลยใช่ไหมล่ะ ยี่ห้อเยลลี่องุ่นบ้านเราเป๊ะเลย พีชผมว่าไม่ค่อยอร่อย แอปเปิลอร่อยสุด ถ้าคุณไปซื้อก็เด็ดแอปเปิล <laughs> เด็ดแต่แอปเปิลมาก็ได้รวมกันเป็นสี่อัน แล้วก็ไปจ่ายตังค์ดูดิเขาจะให้ได้หรือเปล่านะก็ลองดูนะ แต่เขาน่าจะมามามาบอกเราห้ามพูดอย่างนี้นะครับ อย่าไปทำนะครับ อย่าไปทำนะครับ อ่ะโอเค หยิบขึ้นมาแล้วนะครับ อันนั้นห้าเต็มสิบ อันนี้ผมเห็นผมก็รู้สึกแล้วว่าแม่งน่าจะอร่อย คัสตาร์ด ตอนเด็กๆมันจะมีไม่รู้ตอนนี้ยังมีอยู่ป่ะนะ มันจะเป็นแผงอ่ะที่เป็นคัสตาร์ดมาสามอัน ขายเป็นแผงคัสตาร์ดสามอัน แล้วเราก็ต้องแกะออกมาพลาสติกแกะโคตรยากเลยต้องบอกว่าพลาสติกแข็งอ่ะแบบมึงจะสตาร์ฟอะไรมาแกะโคตรยากแกะออกมาได้เสร็จปั๊บไอ้ตรงเนี้ยแกะยากอีกกว่าจะกินเยลลี่ได้ แต่ผมเพิ่งมารู้ว่าไอ้ตรงช้อนมันอ่ะมันจะมีที่เจาะแล้วเอาไว้ตัดเว้ย เออแล้วให้เรากินแล้วตักเยลลี่กินอันนั้นอร่อยมากแต่หายากมากแล้วเดี๋ยวนี้นะครับแล้วผมเห็นอันนี้ผมก็เลยนึกถึงก็เลยอยากเอามาลองกินดูวู้สวยนะ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นเยลแบบแค่รสชาติคัสตาร์ดแต่อันนี้มันทำเป็นรูปคัสตาร์ดด้วย สวยมากเลยนะครับ ดูอย่างนี้ก็เป็นรูปคัสตาร์ดนะครับ แต่ใครเป็นนักบอลจะรู้เลยว่าเหมือนสตั๊ดปุ่มเหล็ก สตั๊ดปุ่มเหล็กชัดๆหกปุ่มอะ ของญี่ปุ่นมันดีนะมันนุ่ม อร่อย รสชาติคัสตาร์ดเลย อร่อยทุกอย่าง หวานไปนิดนึง ผมว่ามันหวานเกินไปนิดเดียวจริงๆ คือถ้ามันไม่หวานอะถ้ามันหวานน้อยกว่านี้สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อร่อยเลย พอมันหวานเยอะมันกินแล้วปวดหัว มันเลี่ยนเนี่ยแค่แค่นี้ไม่อยากกินละ แต่อันแรกนี้อร่อยเลย ถ้าใครชอบหวานมากๆ ผมว่าน่าจะชอบ มีรสมันๆนมๆหน่อย มีกลิ่นคัสตาร์ด ช็อกโกแลตหวานไปหน่อย ถ้าช็อกโกแลตเข้มๆนะ อร่อย ถ้ามัน dark chocolate ผมให้เก้าเลย ผมว่าไอเดียมันดีนะ รวมกับรสชาติ แต่บวกไอเดียให้ก็ผมให้ หกจุดห้า เต็มสิบ ราคาแพงกว่าอันอื่นหน่อย นี่อันต่อมานะครับ นกหวีด รสสตรอเบอรี่นะครับตอนเด็กๆผมจำได้บ้านเราก็มีไอ้นกหวีดแบบเนี้ย ผมก็จะชอบมาก ผมเล่นประจำอะที่โรงเรียนอร่อยด้วยหวานสัสๆเลยหวานแบบถ้ากลัวไม่เป็นเบาหวานอะกินนี่เลยนะครับคุณเป็นแน่นอนถ้าความดันปกติกินนี้เลยความดันขึ้นแน่นอนผมกินไป <laughs> ง่วงนอนเลยเนี่ยตอนเนี้ยตอนเด็กๆผมชอบเป่าไอ้นี่มาก แต่พอวันไหนผมไม่ได้กินผมจะชอบไปด่าเพื่อนตอนมันเป่า แบบพ่อเป็นนกเหรอ อะไรเงี้ยชอบล้อกันเล่นแต่มันมีกล่องอันนี้มาให้คืออะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็นของเล่น ไดโนเสาร์ไอ้คอยาวเคยดูป่ะ Land Before Time อ่ะโคตรเศร้าเลยที่เคยเล่าให้ฟังอ่ะเนื้อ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  เนื้อเนื้อเนื้อ เนื้อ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  มันเกี่ยวกับไดโนเสาร์ไปตามหาพ่อแม่แม่ตายอ่ะโหโคตรซึ้งเลยตัวนี้แหละเป็นตัวพระเอก ผมให้นะด้วยความคลาสสิกของมัน แล้วก็ใช้จีบสาวตามป้ายรถเมล์ได้ ผมขอแยกเป็นว่าเรื่องความคิดที่แม่งคิดได้ไงมึงเป็นนกหวีด ขนมเป็นนกหวีดเนี่ยผมให้มึงเก้าเต็มสิบเลยแต่มึงหวานไม่หน่อยอ่ะ แม่งคือหวานกว่าน้ำตาลไม่รู้แม่งทำยังไงให้หวานขนาดเนี้ยมันหวานมากอ่ะหวานเกินไปนะครับผมก็เลยให้สามเรื่องเรื่องรสชาติไม่มีความเป็นสตรอเบอรี่เลยคือน้ำตาลร้อยๆอ่ะ รวมกันกับเก้าก็สิบสองคือได้หกไปแล้วกันนะครับหกเต็มสิบอ่า อันเนี้ยตอนระหว่างเราเดินหยิบของแปลกๆอ่ะ ผมเจอไอ้เนี่ยอ้าวมีใครมีใครเป่านกหวีดวะนกแท้มาเลยมึงคราวนี้ อ่าเนี่ยเห็นป่ะนกแม่งมาไอ้นกหวีดเนี่ยมัน work นะเว้ย
ไม่เงียบเลย
ไม่เงียบเลยทีเนี้ย มันคิดในใจอ้าว เมียก็อยู่ในนี้นี่หว่า เมียในอนาคตอยู่ในนี้นี่เองหารู้ไหมเป่านกหวีดญี่ปุ่นเนี่ยไอเนี่ยมันเป็นโดผมนึกว่าโดนัทแต่จริงๆมันไม่ใช่เว้ยแล้วผมก็เลยให้ส้มอ่ะก้มลงไปดูว่ามันคืออะไรมันคือบาร์ เอ็ม เค Chen ผมก็ไม่รู้คืออะไรนะ อ่ะแต่เดี๋ยวเรามาลองกินอันนี้นะ มันคือ มันคือโดนัท ที่แปลกมากอ่ะ
โดนัทแบน
โดนัทแบนแบบแปลกๆอ่ะแต่ความมันๆของมันเยอะมากนะกลิ่นหอมดีกลิ่นเหมือนแบบมันไม่ได้มีเหล้านะไม่น่าจะนะแต่ว่ากลิ่นมันเป็นอย่างนั้นอะ เอาตรงๆนะแอบผิดหวังนิดนึงนึกว่ามันจะนุ่มไม่นุ่มสองนึกว่ามันจะมีรสชาติจืด <coughs> เจ็บคอด้วย
บอกด้วยนะ
บีบน้ำหน่อย สองเต็มสิบ มันมันมากรสชาติแทบจะไม่มีกลิ่นก็ไม่ได้หอมมาก ต่อมา
สองเต็มสิบ
salty อันนี้ผมโกงแต่ผมรู้ว่าหลายคนไม่ค่อยซื้อแต่ผมเคยฟุกซื้อมาทีหนึ่ง อร่อยมาก มันแยกมาเป็นอย่างนี้ ฉลาดมาก แกะทีนึงเก็บได้อีกเป็นเดือน ถ้าแบบที่มันไม่แยกมาเป็นซองนะ แกะทีนึงต้องกินให้หมด อันนี้มันเป็นคุกกี้นะครับ แต่ว่ามันเป็นรส sea salt คุกกี้รส sea salt รสเกลือ มันมีความหวานมันนะ แต่มันจะบวกความเค็มเข้ามานะครับ คิดง่ายๆ เหมือนมินิคุกกี้ทั่วไปอะที่แบบมาอยู่ในถังแดงๆอะเป๊ะเลย แต่มันมีความเค็มเข้ามา ซึ่งมันช่วยตัดกับความหวานความมัน ผมว่ามันลงตัวดี มันทำให้มันมีความเค็มๆนิดนึงอะมันทำให้ความหวานมันอร่อยอะมันกลมกล่อมกันมากกว่า ไม่ใช่หวานอย่างเดียวมันเลี่ยนนะครับอันนี้ผมว่าท่านผู้ชมน่าจะชอบก็ลองไปดูได้ มีความหอมของเนยด้วยนะครับ ผมให้อันนี้แปดเต็มสิบอร่อยลำเอียงนิดนึง อันนี้ผมเลือกเองนะครับ มีสองรส จริงๆมันมีสามรส แต่ผมเลือกมาสองอัน เม็ดเล็กๆ ไม่มีกลิ่น อืม รสแอปเปิลเหมือนไอ้บ๊วยไอ้บ๊วยอาหารปลามันเรียกว่าอะไรนะนึกออกไหมไอ้บ๊วยอะที่มันอยู่ในซองอะที่มันอยู่ในขวดอย่างเงี้ยขวดใหญ่ๆอะรสชาติอย่างนั้นเลยนี่รสส้ม รสชาติเหมือนกันเลยอะมีความส้มนิดนึงอันนี้แอปเปิลแบบไม่รู้เลยว่าแอปเปิลผมบอกตรงนะแต่อร่อยไหมอร่อยถ้าเป็นเด็กเนี่ยกินมันเลย ห้าทีหมดอันนี้ไม่มีความแอปเปิลเลยนะแต่อร่อยไอ้ส้มเนี่ยกินเข้าไปก็อร่อยแต่พอกลืนแล้วอ่ะกลิ่นเหมือนน้ำยาปรับอากาศในแท็กซี่อ่ะนึกออกไหมอืมหรือในห้องน้ำอ่ะกลิ่นจะเป็นอย่างนั้นอ่ะแต่อร่อยไหมอร่อยผมคิดว่ามันไม่ได้มีอะไรมากถูกด้วยผมว่าถ้าคิดแบบกินเล่นๆเบื่อๆอะไรเงี้ยผมก็ให้หกไม่ให้ห้า ห้าเต็มสิบเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยครับแต่ว่ามันก็มีความหวานแล้วมันก็ละลายในปากดีอะไรเงี้ยอมสนุกดีนะครับอ่ะต่อมานะครับเป็นไอ้นี่ไอ้เนี่ย ผมก็รู้อยู่แล้วมันคืออะไร เพราะผมชอบลามูเนะเหมือนกันแต่ไอเนี้ยคลาสสิกจริงผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเคยลองอยู่แล้วนะครับ ก็เผื่อคนไม่เคยผมเลยเอาของที่ผมรู้สึกว่าหลายคนอาจจะเคยลองอาจจะไม่เคยลองนี่ ถ้าไอ้นั่นอ่ะมันคือ ดาวิดนุนเยสไอเนี่ยคือโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้คาริมเบนเซม่า คนละเรื่องทำมานานแล้วอันนั้นเพิ่งมานี่รสชาติความหวานไม่ได้เยอะมากนะครับความหอมมาเต็ม อร่อย ผมให้ไหมเจ็ดเต็มสิบไม่ได้มีอะไรนอกจากน้ำตาลแต่อย่างน้อยมันมีกลิ่นลามูเนะรสชาติก็ไม่ได้หวานเกินไปทำให้เรากินแล้วมีเปรี้ยวบ้างแล้วให้เรารู้สึกแบบสดชื่นแต่ไม่ได้ปวดหัวบางคนที่แบบไปออกกำลังกายหนักๆมาหรืออะไรเงี้ยบางทีกินพวกนี้เข้าไปนิดเดียวช่วยได้นะเพราะมันเป็นกลูโคสมันเติมไกลโคเจนให้กับกล้ามเนื้อดีมากนะครับลองดูกันได้ สุดท้ายแล้วครับ มาร์ชเมลโล่ รสมะนาว ปกติบ้านเราจะมีมาร์ชเมลโล่สตรอเบอรี่รสช็อกโกแลตแล้วก็มาร์ชเมลโล่เฉยๆสมัยก่อนแทบจะไม่มีมาร์ชเมลโล่เฉยๆด้วยมีแต่ไส้ อันเนี้ยเป็นมาร์ชเมลโล่ที่ผมรู้สึกว่ามันสดชื่นอ่ะ เพราะว่าผมดูรูปอ่ะก็รู้แล้วอ่ะ เพราะว่าพอเราดูอยากกินมาร์ชเมลโล่โอ้โหมาร์ชเมลโล่ช็อกโกแลตดู แน่นแล้วมาร์ชเมลโล่สตรอเบอรี่ดูแน่น อันนี้ผมเห็นรูปมะนาวเฮ้ยมาร์ชเมลโล่มะนาวมันน่าจะแบบสดชื่นดิมันจะต้องรู้สึกแบบ หอมมะนาวอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าน่าจะโอเค ได้กลิ่นมะนาวเลยกลิ่นมะนาวผสมนมนมเหมือนโยเกิร์ตมะนาวนะครับ นุ่ม เหมือนตูดเด็ก อยากรู้ข้างในเป็นมะนาวอะ อืมเนี่ย ข้างในเป็นมะนาวจริงด้วย เป็นเยลมะนาว ไม่หวาน มีความเปรี้ยว ถ้าผมเกณฑ์ความหวานศูนย์คือไม่มีความหวานเลยหนึ่งคือมีความหวานนิดนึงสิบคือโคตรหวานเลย อันนี้ความหวานอยู่สามเต็มสิบความเปรี้ยวหนึ่งเต็มสิบมีแต่ไม่ได้เยอะมาก กินได้เรื่อยๆ ไม่รู้สึกหวานไม่รู้สึกเลี่ยน นุ่มปากเหมือนนอนอยู่บนเมฆอะ ดูเพลินมากผมบอกเลย กินคนเดียวนะครับ อยากกินตอนคนอื่นอยู่ เพราะไม่งั้นคุณจะดูเป็นคนโรคจิตมาก นะ เป็นมัชเมลโล่ที่หอมมาก นุ่มมากเลยอะ นุ่มกว่ามัชเมลโล่ที่เคยกินอะอร่อยมากนะครับ ก็ผมให้ อันเนี้ยเก้าเต็มสิบเลย เพราะผมแปลกใจมาก เพราะตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะหวาน แล้วก็แบบมีความมัชเมลโล่ปกติที่เราเคยทานไม่ใช่ มันนุ่มมากเลย มันเหมือนมัชเมลโล่มันถูกเหมือนแบบกรองมาอีกทีนึงให้มันออกมาแบบโคตรละเอียดอะนะครับ ก็ถือว่าดีมากให้เก้าเต็มสิบเลย อร่อยสุด อร่อยสุดเลยอะผมว่าอันเนี้ยนะครับอันสุดท้ายเลยนะครับ โดยรวมแล้วผมว่าขนมไดโซะจุดที่มันสนุกมันคือ เออดองกิครับขนมดองกินะครับ ตอนที่เราไปกินเนี่ยผมว่ามันสนุกตรงที่เราได้หยิบอะไรแปลกๆมาลอง แล้วก็กินกันเฮ้ยอันนี้อร่อยนู่นนี่มันเหมือนได้ลุ้นน่ะ ผมก็เลยรู้สึกว่าเออท่านผู้ชมก็ลองไปดูได้นะครับ ก็เลือกขนมอะไรที่ท่านผู้ชมชอบก็ได้นะครับ ก็ลองไปดูได้มาสนุกตรงนี้แหละ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เราจริงๆนะ อันนี้คือเราทำเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันสนุกดี แล้วก็เราจะได้ลองอะไรใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอยากให้ผมมารีวิวอะไร ก็บอกมาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพวกผมจะจัดให้ครับ ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ สวัสดีครับ
Together we'll fall apart. Together we'll fall apart.